สวัสดีจ้าน้องแอดมินกลับมาแล้วนะคะขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ติดตามคอยให้กำลังใจน้องแอดนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมขนมไทยนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะขนมไทยนะคะวิ่งบนเนาะ ไม่ได้ทำนานเลยนะคะเกือบลืมสูตรแล้วนะคะเนาะ เราเอาหลักหน่วยนะคะ หลักแสนนะคะ หลักแสนเนาะหลักแสนบวก หลักแสน บวกหลักหมื่นนะคะ บวกหลักหมื่นสองครั้งนะคะแล้วก็ บวกหลักร้อยนะคะ หลักร้อยสองครั้งนะคะแล้วก็มาบวกเป็นเก้าเนาะ นะคะโอ้โหน้องแอดนะ ไม่ได้ทำนานแล้วนะคะเกือบลืมนะคะ พอบวกเสร็จแล้วเนาะก็น้องแอดบวกได้ ยี่สิบสามนะคะ บวกได้สามเนาะ วิ่งบนก็จะได้แค่สามนะคะวันนี้ ใครชอบก็ตามนะ วิ่งบนจะได้แค่สามนะคะ ก่อนออกไปนะคะก็ฝากด้วยนะคะอาจจะลืมนิดนึงนะคะวิธีคำนวณเนาะแต่ว่าบวกแน่นอนอยู่แล้วนะคะทุกคนเข้าอยู่นะคะ หลักแสนบวกหลักหมื่นหลักร้อยนะคะบวกหลักหน่วยนะคะเนาะก็จะได้เท่ากับสามนะคะเป็นบนสามนะคะโอเคนะคะ ก่อนออกไปนะคะก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆของน้องแอดนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องแอดนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า